เราขอแต่งตั้งให้ท่านเป็น เจ้าพระยาปราบหงสาวดี ช้างทรงคู่บารมีของเรา
ก้านกล้วยเธอก็ยังไม่รู้สินะว่าเรากำลังจะมีลูกด้วยกัน
ลูก นี่ฉันกำลังจะได้เป็นพ่ออย่างนั้นเหรอต้นอ้อกอแก้วเรียกพ่อสิลูก
พวกเราหนีแล้ว พวกหงสามันต้องโดนแบบเนี้ย
ทหารแห่งหงสาทั้งหลาย ด้วยแสนยานุภาพของกองทัพหงสาวดีเราพร้อมแล้วที่จะมอบความเจ็บปวดนั้นคืนให้กับพวกอยุธยา
พวกหงสากำลังล้อมตีหัวเมืองด้านตะวันตกพวกเราจะต้องนำกำลังไปช่วยโดยด่วน
ชบาแก้วพาลูกหนีไปพวกหงสามันบุกแล้ว
ก้านกล้วยองค์เหนือหัวทรงให้เตรียมจัดทัพเดี๋ยวนี้เลย
ฉันอยากให้เธอสนใจฉันมากกว่านี้ฉันแต่งงานกับก้านกล้วยนะไม่ใช่เจ้าพญาปราบหงสา
ตอนนี้ลูกเมียของลูกกำลังตกอยู่ในอันตราย
ลาก่อนนะท่านเจ้าพระยาปราบหงสา
เราจะจัดการพวกหงสาไม่ให้มันกลับมาเหิมเกริมกับอยุธยาได้อีก
เลือดอยุธยายังไงก็ไม่มีวันแปลเปลี่ยนเป็นเลือดหงสาไปได้
กำจัดพวกมันให้สิ้นซาก
เด็กอย่างเราก็ทำอะไรได้เหมือนกันนะ
ชบาแก้วจับให้แน่นๆนะ